วงจรอุบาทเนี่ย มันเริ่มมานานแล้ว มันเริ่มมานานแล้ว แต่มีคนกรุ๊ปเป็นระบบให้เราเนี่ยก็คือ อดีตสววันชัยสอนสิริ อาจารย์วันชัยสอนสิริเป็นสวที่รักษาการ อยู่ขณะนี้ แกเป็นคนที่ออกมาแฉสวด้วยกัน ว่ามันมีสวกลุ่มหนึ่ง ต้องการจะอยู่ยาว ต้องการเรียกว่าถ้าเป็นใบขับขี่เนี่ยไม่ต้องการใบขับขี่ชั่วคราว ไม่ใช่รักษาการแต่อยากจะเป็นสวตลอดชีพ พวกนี้มันมีอยู่ ก็คือไอ้ชุดสี่สิบสวที่มีพวกสมชายแสวงการ ดีเรกฤทธิ์อะไรพวกนี้ มันยังเป็นสวที่ เป็นตะกอนตกค้างมา และอีกคนหนึ่ง นะครับ อีกคนหนึ่งที่เขารับลูกกันเนี่ย ก็คือธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ธีรยุทธ์สุวรรณเกษรถ้าท่านจำได้คดี นายธีรยุทธ์นี่แหละเป็นทนายของพุทธอิสระจำได้ไหม ที่ไปยื่นยุบพรรคก้าวไกล แล้วบอกว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะฮะ ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญว่าไงที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญ รับไว้รับไว้แล้วก็พิจารณาเรื่องการเซาะก่อนบ่อนทำลายศาลรัฐธรรมนูญก็โยนเรื่องให้กกตกกตก็ นะ แสดงเจตนายุบพรรคก้าวไกลมาที่ศาลรัฐธรรมนูญ ธีรยุทธ์สุวรรณเกษรปรากฏชื่ออีกคนหนึ่ง คนพวกนี้สมชายแสวงการ ดิเรกฤทธิ์นะครับ เอ่อแล้วก็ ธีรยุทธ์เป็นคนกลุ่มเดียวกันหมดฮะ เป็นคนกลุ่มเดียวเดียวกันหมด สี่สิบสวทั้งดิเรกฤทธิ์ทั้งสมชายพวกนี้ ก็เป็นชุดเดียวกับไปยื่นเศรษฐยื่นถอดถอนเศรษฐา กรณีแต่งตั้งพิชิตชื่นบาน ดิเรกฤทธิ์และสมชายแสวงการก็ชุดเดียวกันนี่แหละ ที่ไปยื่นศาลปกครอง นะไปยื่นศาลปกครองให้ศาลปกครอง นะยื่นมาที่ศาลรัฐธรรมนูญกรณี การเลือกตั้งสวที่กำลังจะเกิดขึ้นวันที่เก้าเนี้ย มิถุนาเนี่ย ดูแล้วมันน่าจะนะขัดหรือแย้ง กับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด หรือมาตราหนึ่งศูนย์เจ็ด คนชุดเดียวกันเลยฮะ ยื่นถอดถอนเศรษฐาก็เนี่ยแหละชุดสวเก่า คนที่ยื่น นะร้องศาลปกครองให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ก็สวชุดเก่า ไปผนวกกับธีรยุทธ์อีกคนหนึ่ง นี่ไงวงจรอุบาทมันเลยเกิดขึ้นธีรยุทธ์ก็เคยยื่นยุบพรรคก้าวไกล มันรวมพลังกันนะ ตั้งเรื่องชงเรื่องต่างๆ ไปให้ที่ศาลปกครอง แล้วให้ศาลปกครอง ยื่นนะว่าการเลือกตั้งสวที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันมีสี่มาตรา ที่ขัดกับรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นอย่ากันนั้นเลย ให้ศาลปกครองยื่นเรื่องที่เขาร้องเนี่ย ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติฮะเมื่อวันที่ห้าเมื่อวานเนี้ย ศาลรัฐธรรมนูญมีมติแปดต่อหนึ่ง รับเรื่องที่ศาลปกครองส่งมาให้จากคนเหล่านี้ รับเรื่องจากคนเหล่านี้ที่ส่งไปให้ศาลปกครองศาลปกครองส่งมาให้ศาลรัฐธรรมนูญ มีมติเมื่อวานนี้แปดต่อหนึ่ง รับเรื่องไว้ว่า พิจารณาว่าจะขัดหรือไม่ขัด รัฐธรรมนูญ มาตราอะไรบ้างมาตราสามสิบหก เรื่องกฎเกณฑ์การแนะนำตัวมาตราสี่สิบมาตราสี่สิบเอ็ดและมาตราสี่สิบสองวรรคสาม เรื่องการลงคะแนน เลือกตั้งแบบไขว้ ระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศ ร้องสี่มาตรา จำได้ไหมฮะที่ผมเล่าเมื่อวานนี้สามล้ม หนึ่งคือล้มเศรษฐา ยุบก้าวไกล แล้วก็ล้มกระดานเลือกตั้งสว เป็นจริงไป ผมเชื่อว่าเป็นจริงในเดือนนี้เนี่ยสองเรื่อง คือยุบก้าวไกลไม่น่าจะรอด กับล้มกระดานสว แล้วเพอเผลอเศรษฐา ที่ผมว่าน่าจะหลุดเนี่ยเพอเผลอมันเอาไปด้วยนะ เพราะเจตนาคือสามล้มเนี่ย เป้าหมายสูงเหลือเกินแล้วผมจะเล่าว่าใครที่แต่งตัวรอ การ ที่มีเจตนา ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ และศาลรัฐธรรมนูญมีมติแปดต่อหนึ่งเมื่อห้ามิถุนายนเนี่ย ที่ผมได้กลิ่นมาตอน สิบเอ็ดโมงวันนี้ที่ไม่ได้จัดรายการตอนเที่ยงเพราะได้กลิ่นมาหนัก แรงมากฮะ แรงมากเพราะพรุ่งนี้กกต.จะประชุมเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็กกต.เขาประชุมนอกรอบวันนี้รอบหนึ่งแล้วช่วงบ่ายๆแล้วพรุ่งนี้เขาจะประชุมรอบใหญ่ นะครับเจ็ดมิถุนา จะประชุมรอบใหญ่ว่าจะเอายังไงแน่กับการเลือกตั้งสว ผมฟันธงตรงนี้ เพราะว่าการเลือกตั้งสวจะมีรอบแรกคือวันที่เก้า นะฮะวันที่เก้า ตรงกับวัน อาทิตย์ ที่จะถึงนี้ จะมีการเลือกตั้งสวระดับอำเภอ อย่ากันนั้นเลย กกต.ประชุมพรุ่งนี้ผมเชื่อว่า เลื่อน เกมที่หนึ่งคือเลื่อน เขาจะสวชุดนี้ รัฐศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ เรารู้เจตนาแล้ว ว่าอยากจะล้ม ในวัตถุประสงค์ไม่งั้นไม่ไม่ยื่นนะว่ามันขัดรัฐธรรมนูญ ต้องการล้มสวที่จะมีการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะรู้ว่า ถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้สวเข้ามาปุ๊บเนี่ย หนึ่งสวมีอำนาจหน้าที่คัดกลั่นกรอง คัดเลือก องค์กรอิสระนี่คือหัวใจสำคัญ สองสวชุดนี้ ประธานสวจะชื่อสมชายวงศ์สวัสดิ์ นี่ คือสองเรื่อง ที่เขาคาดการณ์ว่าเฮ้ยปล่อยไปไม่ได้ ถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้งสว พวกอำนาจนิยมพวกฝ่ายอนุรักษ์นิยม อยู่กันไม่รอดแน่ พวกนี้หวังตีตั๋วยาวไง วางแผนว่าหนึ่งคือเลื่อน เลื่อนเสร็จลากมันให้ยาวที่สุด ลากมันให้ยาวที่สุด แล้วสุดท้ายก็จะล้ม เลื่อนลากล้ม การเลือกตั้งสวครั้งนี้นี่คือผมถึงบอกว่านี่คือวงจรอุบาท ของอดีตสวบางคน กับอดีตทนายที่ปรึกษา โล้นอิสระ ผมถึงบอกมันผนึกกันหมด นะผนึกกันหมด วันนี้ต้องบอกอะว่า เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันเจตนาเพื่อจะพล็อตเรื่องเหล่านี้เพื่อให้เกิดความวุ่นวาย แล้วคุณนึกดูว่าอ้าวสิบสองนี่ยุบก้าวไกลแตกกระสานซ่านเซ็นไหมสสมันแตกกระสานซ่านเซ็นอยู่แล้ว นะแตกกระสานซ่านเซ็นเข้าไปอยู่พรรคใครไม่รู้ แต่ส่วนหนึ่งเขาว่าเข้าไปบ้านป่ารอยต่อไม่ใช่น้อย สองถ้ามีการล้มกระดานเลื่อน ตีตั๋วยาวไม่ให้มีการเลือกตั้งสว สวเก่า ที่รักษาการอยู่ยาวฮะ เผลอๆอยู่ตลอดชีพฮะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการแล้วสุดท้าย ไม่รู้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าก็คือการล้มเศรษฐา ล้มเศรษฐาเพื่อจะให้มีการเกิดการเปลี่ยนขั้วทางการเมือง ซึ่งเขาอยากจะทำให้สำเร็จทั้งสามเรื่อง ซึ่งมีแนวโน้มนะแต่วันนี้เศรษฐาก็สบายใจ พรุ่งนี้ก็หลั่นล้าอยู่เชียงใหม่ เศรษฐาไม่สนใจใครจะเล่นการเมืองเล่นไปคุณ จะไปดิวใครกูไม่สนกูทำงานเป็นนายกอย่างเดียว ส่วนใครจะดิวหลังม่านหลังไมค์เรื่องของคุณ ไม่ใช่เรื่องของผม ผมต้องการเข้ามาทำงานไม่ต้องการเข้ามาเล่นการเมือง เพราะฉะนั้นสารตั้งต้น สารตั้งต้นของคนพวกนี้เนี่ย มันคือวงจรอุบาท อยากจะอยู่สวนานๆไม่อยากเลือกตั้ง อยากลากตั้งกันอยู่อย่างเงี้ยชั่วชีวิต แล้วก็ไปจับมือ ลุงคนหนึ่ง ที่ผมบอก ไอ้ลุงคนนี้ที่ว่าแต่งตัวแต่งตัวรอเนี่ย ผมมองว่าเป็นเรื่องตลก เป็นเจ้าป่า ลุงลุงคนนี้เป็นเจ้าป่า เดินก็จะไม่ค่อยไหวอะ แต่ทำตัวเป็นเจ้าป่า ยังมีฤทธิ์นะ ยังมีฤทธิ์ ยังมีฤทธิ์ นะความเป็น เรียกว่า บูรพาพยัคฆ์ แต่งตัวรอแล้วตอนนี้ สมการมันจะไปยังไงไม่รู้ ถ้าเศรษฐาไปต่อไม่ได้ โหวตถ้าเกิดใช้สูตรเดิม พรรคร่วมรัฐบาลเดิม ชื่อนายกออกอาจจะออกมาที่อุ๊งอิ๊ง หรือชัยเกษมนิติสิริ ถ้าไม่ออกมาแพทองธารชินวัตรชัยเกษมนิติสิริ ก็ได้ แต่สูตรการเมืองมันเหนือกว่านั้นไหนๆ จะล้มสามล้มแล้ว นะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเตรียมจะล้มสวเนี่ยแล้วผมเชื่อว่าเขาล้มได้ด้วย ผมไม่เชื่อว่าเขาจะ จะจะไม่ล้มนะ ผมเชื่อว่าเขาอย่างน้อยก็ลากกันไป ถูลู่ถูกังแล้วก็เขาจะเป็นสวรักษาการยาวนานมาก กินเงินเดือนพวกเราต่อไปอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ได้อะไรจากคนพวกนี้เลย แล้วผมดูเนี่ย ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนสมการทางการเมืองถ้ายังจับขั้วกันอยู่เดิมอุ๊งอิ๊งกับชัยเกษมมีสิทธิ์ทั้งคู่ ซึ่งต้องบอกนะ ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อโดยดุษฎีส่วนตัวว่ายังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะมาเล่นการเมืองในระดับนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคได้ เป็นหัวหน้าพรรคได้ แต่ความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันเหมือนยืนอยู่บนเส้นด้าย ยืนอยู่บนปากเหว คุณพ่อก็ยังนะ ยังถือว่าเป็นตัวประกันของอัยการสูงสุดอยู่ หวยอาจจะไปออกที่อาจารย์ชัยเกษมก็ได้ถ้าสูตรเดิมนะ ถ้าสูตรครม.สูตรเดิมพรรคร่วมพรรคเดิมหมด แต่ถ้าจะมีการหักกันเนี่ย ถ้ามีการหักกันเนี่ย นะ จะ มี ชายแก่คนหนึ่ง ที่กำลังแต่งตัวที่ผมบอกว่าเป็นเจ้าป่าเนี่ย คนนี้จะมาเสียบ ในลักษณะไหนยังไม่รู้ แต่เขาต้องหาสมการของเขาจนลงตัว ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อไทยยอมหนุน ลุงขึ้นมา เป็นนายกรัฐมนตรี เนี่ย ผมถึงบอกว่าอะไรที่มันคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ไอ้คนเขียนบทมันก็โคตรเก่งเลย มันเขียนบทไปจนได้อะ เขียนบทไปโอ้โหเฮ้ย มันไม่น่าเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแล้ว ผมยังไม่เชื่อมันจะล้มสวได้ แต่หลังจากเมื่อวานนี้มีมติ แปดต่อหนึ่งแล้วผมชักเริ่มเอะใจ แล้ววันนี้ได้กลิ่นว่ากกต.ประชุมนอกรอบแล้วว่าจะเลื่อน ซึ่งพรุ่งนี้จะประชุมเป็นทางการและจะแถลงให้นักข่าวทราบพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงครึ่ง คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.จะแถลงให้นักข่าวทราบเพราะพรุ่งนี้ก็จะมีการ พิธีสถาปนา กกต.ครบรอบ ยี่สิบหก ปี ที่แจ้งวัฒนะศูนย์ราชการเนี่ย บ่ายโมงครึ่งเขาจะแถลงเรื่องนี้ด้วย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญและผมฟันธง เลื่อนนะ กกต.ไม่กล้าที่จะจัด เลือกตั้งวันที่เก้าคือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เก้ามิถุนา เลือกสวระดับอำเภอ เพราะเกิดผิดพลาดไปสวถูกเอ้ยขออภัยกกต.ถูกฟ้อง ถูกคนชนะฟ้องมั่งถูกคนนู้นคนนี้ฟ้องมั่ง กกต.มิซวยนะจัดการเลือกตั้งฟรีเสียทั้งค่าใช้จ่าย และการเลือกตั้งก็เป็นโมฆะ นี่คือเรื่องของเรื่องที่เขาวาง เขาวางเกมมาหมดแล้ว ผมถึงบอกว่าวงจรอุบาทเนี่ย ที่อาจารย์บรรชัยพูดเนี่ยมันไม่ได้เกินเลยเลยนะ มันไม่ได้เกินเลยความจริงเลย นะครับเพราะคนที่ยื่นก็คือชุดเดียวกัน ยื่นบอกว่า เอ่อพรป.ก็คือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย ซึ่งเป็นเป็นกฎหมายเล็กเป็นกฎหมายลูก นะที่จะจัดการเลือกตั้งเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญใหญ่ นะพูดภาษาชาวบ้านมันเป็นประมาณนี้ นั้นแทนที่จะวันนี้ประเทศชาติมันจะเดินหน้าไปได้เนี่ย มันเดินไปไม่ได้ละ วันนี้ต่างชาติเนี่ย นะต่างชาติเนี่ยที่เขาสนใจอยากจะมาลงทุนเนี่ย นายกเศรษฐาเดินสายทั่วโลก อยากจะเอานักลงทุนเข้ามา จัดกิจกรรมนู่นจัดกิจกรรมนี่ คนอยากจะมาลงทุนมากมายโดยเฉพาะ ไหนจะคาสิโน ไหนจะค่ายรถ อี วี ไหนจะพวก ทำคลาวด์ธุรกิจ เกี่ยวกับ ไอ ที โซเชียล เขาอยากมาประเทศไทยจะตายเรื่องการท่องเที่ยวเห็นไหม จูราสสิกพาร์คอะ จูราสสิกพาร์คภาคสี่เนี่ยยังมาถ่ายที่จังหวัดกระบี่พังงาเลย คนอยากมาประเทศไทยเยอะแต่บรรยากาศการเมืองมันเป็นอย่างเงี้ย บรรยากาศการเมืองเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ได้บอกให้ท่านหดหู่นะฮะ พวกนี้เนี่ยผมบอกอะเนี่ยยังมีท่านผู้ชมมาบอกอะ พวกนี้เนี่ย เป็นสมัยก่อนต้องเอาไปยิงเป้าเลยนะ คิดชั่วมาก เป็นวงจรอุบาทที่ทำให้ประเทศถอยหลังผมถามว่าคุณเศรษฐาเนี่ย จนเขาเบื่อแล้วนะคุณไม่สังเกตคุณเศรษฐาเลย มึงอยากเล่นการเมืองมึงเล่นไปมึงคุยกันหลังไมค์คุยกันหลังม่าน กูไปดูงานไปอะไรไป ทำได้เท่าที่ทำอยู่ได้เท่าที่อยู่ ที่เหลือคุณไปเล่นเกมกันเอง แล้วถ้าคุณคุมประเทศไม่ได้นะ ให้เด็กมันเข้ามาบริหารนะ ให้ก้าวไกลมันเข้ามาบริหารขี่หัวพวกคุณขี้รถใส่หัวพวกองค์กรอิสระ มันก็น่าจะดีเหมือนกันนะ คือวันนี้ผมต้องบอกนะบอกทิ้งท้ายท่านผู้ชม ว่าวันนี้ตราบใดถ้าส้มกับแดงยังทะเลาะ ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกันอยู่ท่านต้องคิดใหม่นะ คิดใหม่เลยอย่าบอกว่าใครเป็นแดงแดกส้มส้มแดกแดงไม่มี มันมีแต่ส่วนใหญ่มีแต่แดงแดกส้ม ใครจะเป็นส้มเป็นแดงวันนี้คุณคิดยาวๆ คุณคือหมากตัวหนึ่งเท่านั้น ที่อยู่บนกระดานเขาเล่นใช้คุณเป็นเครื่องมือ ผมบอกแล้วไงประเทศไทยมันมีอยู่สามก๊ก ก๊กแดงก๊กส้มและก๊กอนุรักษ์นิยม ตอนนี้ อนุรักษ์นิยมใช้งานเพื่อไทยอยู่ ผมบอกว่าใช้งานเลยก็แล้วกันใช้งานพรรคเพื่อไทยโดยผ่านกระบวนการล็อก แข้งล็อกขาทางกฎหมาย ทางคดีอยู่ เพื่อไทยเลยไปไหนไม่ได้ แต่ว่าถ้าตราบใด ถ้าเพื่อไทยหันมาจับกับก้าวไกลก้าวไกลหันมาดีญาติดีกับเพื่อไทย อำนาจนิยมอนุรักษ์นิยมมันอยู่ไม่ได้นะ แม้ว่าคนบางคนไม่ชอบก้าวไกลเลยก็ตามแต่บางทีคุณต้องกัดฟันไม่งั้นคุณจะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย คุณทักษิณเนี่ย คดีไม่มีอะไรเลย มีปั่นข่าวว่าคุณทักษิณจะเข้าผ่าตัด วันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า ปั่นข่าวว่าคุณทักษิณหนี โดยเครื่องเจ็ตส่วนตัวที่สิงคโปร์ สนามบินโปเชนตงตกลง บินหนีหรือจะผ่าตัด เอาให้แน่ เนี่ยคือปั่นข่าวกันมาตลอดนะปั่นข่าวมาตลอดวันนี้ประเทศไทยมันเลยตกหลุมตกลม ทางการเมืองมันเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ดี คุณเศรษฐาเลยบอกเซ็งเลย แล้วผมบอกเลยนะ บอกเลยประตูคุณเศรษฐายังอยู่นะ ตราบใดถ้ายังไม่ถึงวันที่ นะวันที่คุณเศรษฐาเดี๋ยวคุณเศรษฐายื่นยื่นยื่นพรุ่งนี้ แล้วคุณเศรษฐาบินไป เชียงใหม่ ลำลำพูนลำปาง ยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็จะรับไว้ ในคำชี้แจงในการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะกำหนด ว่าจะพิจารณาคุณเศรษฐาว่าจะไปต่อหรือหยุดปฏิบัติหน้าที่ คุณเศรษฐามีเวลา ที่จะเล่นสองเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกเงื่อนไขที่หนึ่งลาออก ก็แต่งตั้ง คนที่เป็นแคนดิเดตนายกดิมีอุ๊งอิ๊ง อาจารย์ชัยเกษม มีคุณอนุทิน มีใครอีกล่ะ มี ลุงป้อม มีคุณพีรพันธ์ มีประมาณเนี้ย หรือสอง คุณเศรษฐาอาจจะเลือกยุบสภาอันนี้สนุกละ สนุกละ คือถ้ามันคุยกันไม่รู้เรื่องผมก็ยุให้ยุบสภาเลย เอามันจะเกิดขึ้นเพื่อไทยจะจะสู้ก้าวไกลไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ให้ก้าวไกลเขา มาปกครองไอ้พวก ไดโนเสาร์เต่าล้านปีสักทีมันก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้รู้ฤทธิ์คนรุ่นใหม่ ผมถึงบอกวันนี้เนี่ย เรายังสารวนกับคนพวกนี้สารวนกับไอ้สวะสวที่ต้องการอยู่ยาวๆนะ ยังสารวนกับองค์กรอิสระที่เราดูก็รู้ว่ามันไม่อิสระ ไม่ว่าจะเป็นปปชศาลรัฐธรรมนูญ อัยการสูงสุดมันเป็นพวกนี้ มันมาจากการเมืองมันก็ต้องเล่นการเมืองเป็นธรรมดาใครแต่งตั้งคนนั้นก็ตอบสนองคนนั้นเท่านั้นเอง วันนี้ผมถึงบอกว่าเดี๋ยวมันยังไม่หมด สามล้มเนี่ยมันยังไม่หมดนะ ล้มเศรษฐายุบก้าวไกล แล้วก็ล้ม การเลือกตั้งสว เดี๋ยวค่อยดูนะ นะ กรณีที่อาจารย์วิษณุเขาเข้ามาช่วยเศรษฐาเนี่ยสสเพื่อไทยหลายคนอย่าไปเรื่องมากนะ อย่าไปรังเกียจอาจารย์วิษณุเขามาช่วยชีวิตพรรคคุณไว้นะ อย่าไปเรื่องมากเลยจะรังเกียจรังงอน คุณวิษณุเขาไม่มาก็ได้ แต่เราเนี่ยเราเนี่ยหมายถึงคุณเศรษฐา ระดับคีย์แมนของพรรคเขาไปง้อ พวกพวกสสเนี่ยได้มาเฉพาะพื้นที่คุณ อย่าย่ามใจ เดี๋ยวก็จะตกงานนะสสอย่าย่ามใจมาก เขาเอามาเป็นตัวช่วย เขาเอามาเป็นตัวเรียกว่าเพิ่มคะแนนให้รัฐบาล อะไรที่ผ่านซือแปปรมาจารย์ทางกฎหมายกูรูกฎหมาย ศรีธนญชัยยังเรียกพี่นะอาจารย์วิษณุเครืองาม เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า วันนี้เราอยู่กันอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว อย่าไปรังเกียจรังงอนกัน พรรคการเมืองต้องจับมือกันเพื่ออะไรพวกสกรรมไอ้พวก พวกองค์กรอิสระกันสักทีหนึ่ง ลุมสกรรมไอ้พวกองค์กรอิสระกันสักทีหนึ่ง ขอให้มีการเลือกตั้งสวให้ได้ เพื่อจะได้มีการคัดสรร องค์กรอิสระต่างๆเข้ามาแทนที่ไอ้พวกแก่กะโหลกกะลาพวกนี้เอามาแทนที่ไอ้พวกนักกฎหมายไดโนเสาร์พวกนี้ซะที ไม่งั้นประเทศมันไปต่อไม่ได้จริงๆฮะ ผมเห็นแล้วผมสงสารนายกเศรษฐานะ โดยส่วนตัวก็ไม่รู้จักกันผมรู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักผม คุณเศรษฐาเนี่ยผมรู้จักดี นะเพราะผมเป็นคนตั้งสโลแกนไง นะเลือกเศรษฐาคนไทยจะเป็นเศรษฐี ผมเป็นคนตั้งสโลแกนเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นายกรัฐมนตรีทั้งๆที่ เรารู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักเราเนี่ยนะเป็นกำลังใจครับเพราะเขาเป็นคนขยันจริงๆแม้ว่าจะอารมณ์บูดเบี้ยวสักหน่อยสสในพรรคอาจจะไม่พอใจอาจจะไม่ปลื้ม แต่เขาทำงานดีจริงๆเราต้องให้เครดิตเขา แต่ว่าถ้ามันมีขบวนการพวกนี้พวกสวสวะพวกนี้ ยังขัดแข้งขัดขายื่นนู่นยื่นนี่ยื่นนี่ยื่นนั่นแต่ผมก็แปลกใจนะ ไอ้พวกนี้มันยื่นสอบเขาอย่างเดียวแต่ไม่มีใครสอบพวกมันเลยนะ พวกนี้พวกสี่สิบสว พวกทนายของพุทธอิสระเออกลับไม่มีคนตรวจสอบพวกมันนะ มันมีแต่มันไปตรวจสอบคนอื่นเขามันก็แปลก เออก็ฝาก พวกเราช่วยตดับตับฟังได้ก็ได้แค่บ่น แล้วมาเล่าให้ท่านฟังเพื่อให้ท่านได้รู้สถานการณ์ว่า วันนี้มันเป็นยังไงมันจะมีไอ้ลุงแก่ๆเจ้าของ เรียกว่าเป็นเจ้าป่าแต่งตัวรอแล้วตอนนี้ แต่งตัวรอผิวปากรอแล้ว แล้วผมเชื่อเลยก้าวไกลเนี่ยถ้าถูกยุบวันที่สิบสองนี้ ตามเลิกผานาทีของเขาที่จะถูกยุบสิบสองเนี่ย ก้าวไกลไม่ได้รวบรวม เท่าที่มีนะไปไม่หมดฮะ ร้อยเอาขี้หมาบาทเดียวไปไม่หมด เข้าบ้านเข้าบ้านป่านี่ไม่รู้กี่คนเลยนะ คุณคุณไม่รู้ว่าเขาเข้ายังไงอะแต่มันมี นะไม่มีมูลหมามันไม่ขี้ นะครับเพราะเวลาเข้าบ้านเนี่ยมันต้องตีตั๋ว เจ้าของบ้านตีตั๋วจ่ายคนเข้าบ้านนะไม่ใช่คนเข้าบ้านตีตั๋วแล้วเข้าไปบ้านป่า คนในบ้านป่าต้องตีตั๋ว แล้วก็อ้าวเชิญเชิญเข้าบ้านเออต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น ก็ฝากกันไว้นะครับว่าประเทศไทยมันก็ประมาณนี้แหละ ก็ต้องทำใจละอยู่ประเทศนี้นะครับ ก็ดีที่ไม่ต้องลี้ภัย เหมือนน้องๆเหมือนลูกๆหลานๆนะสามกีบ นะวันนี้ขอบคุณนะฮะ ทุก การติดตามชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ